ถูกดาวราหูทำลายเสียเต็มประดา ดาวจันทร์เรือนราหูเป็นดาวคู่หนีหนี้ สรุปแล้วดวงนี้ ต้องเสียสละเอาเข้าของเข้าโรงรับจำนำ นับตั้งแต่วิทยุคือ ดาวอาทิตย์สายสร้อยแหวน นาฬิกาก็ต้องนำไป ดาวพฤหัสอังคารเป็นดาวเสื้อผ้ากางเกง ดาวพฤหัสพักดาวพุธจรทับมฤตยูเล็งลัคนา ต้องนำวัตถุเสื้อผ้าเข้าโรงจำนำ สองสามเมษายนสองห้าหนึ่งห้า พฤหัสพักดาวพุธจรเป็นนิดว่างงาน เงินจ่ายเริ่มเข้าโรงรับจำนำเรื่อยมา สูติการวันหนึ่งต่อปีฉลู สองสามพฤษภาคมสองสี่แปดศูนย์ เวลา ศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์ น พื้นดวงชะตานี้ พบกระดุมพระมีตำหนิโดยดาวมฤตยูและดาวศุกร์ เป็นประแตกคู่ธาตุน้ำ กุมอยู่ดาวภพพลาภักษ์ สับเรือนกับภพสุภัก ดาวพฤหัสเป็นนิด แต่เป็นเก้ากับลัคนาได้ตำแหน่ง เกณฑ์ธรรมเกณฑ์ ดาวภพกรรมปัตตนิ มีส่วนเด่นเป็นมหาอุด และคู่ธาตุลมแต่ดาวมฤตยู ทำลายโดยระบบแสง และรังสี โดยมีคู่ไม่ถาวร การงานเปลี่ยนแปลง เมื่อดาวจรให้คุณมีตำแหน่งคุณนาย มีร้านเสริมสวยและร้านค้า มีเครื่องประดับตัว เพชรพลอยทองพร้อมทุก ประการดาวมูและคือดาวเสาร์หมายถึงตู้เตียง เฟอร์นิเจอร์สมบูรณ์ ตลอดถึงวิทยุเครื่องใหญ่ โทรทัศน์และตู้เย็น ดาวพุธศุกร์เป็นเตาตู้เย็น ดาวมฤตยูได้มาโดยง่ายดาย เมื่อข่าวจรส่งผล แฟนเพศตรงข้ามให้คุณกับเจ้าชฎา ดาวจรสัมพันธ์เสียกับเจ้าชะตา คือดาวราหูถูกจักดาวพฤหัสเข้าภพมรณะของจุดลัคนาในพุทธศักราช สองห้าหนึ่งห้า และดาวพฤหัส เดินวิปริตพัก ในวันที่เมษายน สองห้าหนึ่งห้า ถึงกันยายน สองห้าหนึ่งห้า จึงจะเดินเลิศในช่วงนี้ เจ้าชะตาต้องจำนำโทรทัศน์และบอกขายตู้เย็น ทองเพชรพระเลี่ยมทอง ก็ต้องเอาเข้าโรงรับจำนำ ดาวพฤหัสคือดาวพระ เครื่องมีตำแหน่งดี เจ้าชะตาชอบใช้ นาคทองพระเลี่ยมทองพวงกุญแจนาค ดวงชีวิตจริงสองดวง พร้อมด้วยคำไขดังบรรยายมา ข้าพเจ้ามั่นใจว่า คงเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟัง ผู้อ่านตามสมควร